ใครรู้จักทองขาวกันบ้างไหมคะ ทองขาวคืออะไรและทองขาวเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้พี่เกดจะมาบอกนะคะ ทองขาวภาษาอังกฤษเรียกว่า white gold ค่ะ white gold เป็นการผสมของทองคำบริสุทธิ์ของเรากับแร่โลหะชนิดอื่นที่ชื่อว่าพาลาเดียมแล้วก็เงินค่ะ เมื่อผสมรวมกันแล้วทำให้สีทองคำบริสุทธิ์ของเราเปลี่ยนสีเป็นสีขาวอมเหลืองนวลนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ผสมในอัตราส่วนที่ตรงตามกับเปอร์เซ็นต์ทองในแต่ละชนิดนั้นนะคะ ทุกคน อย่างเช่น ทองขาว สิบแปด เค หรือว่า white gold สิบแปด เค ค่ะทุกคน ก็จะมีอัตราส่วนในการผสมคือทองคำบริสุทธิ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมที่เหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนผสมของพาราเดียมแล้วก็เงินค่ะทุกคน เมื่อผสมรวมกันแล้วทำให้สีทองคำบริสุทธิ์ของเราเปลี่ยนสีเป็นสีขาวอมเหลืองนวลค่ะทุกคน อย่างเช่นออเดอร์กำไลทองขาว สิบแปด เค ชิ้นนี้ค่ะ เป็น white gold สิบแปด เค นะคะกำไลชิ้นนี้เดี๋ยวไปดูค่ะ เริ่มจากการผสมทองคำแท่งอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสมกับเงินแล้วก็พาราเดียมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่จะออกมาเป็นทองขาว สิบแปด เค หรือว่า white gold สิบแปด เค แบบนี้ค่ะทุกคน นี่เป็นตัวอย่างออเดอร์กำไลทองขาว สิบแปด เค หรือ white gold สิบแปด เค ค่ะทุกคน กำไลจะเป็นกำไลหัวน็อตหรือว่าทรงคาเทียนั่นเองนะคะสำหรับวงนี้ลูกค้าไม่เอาหัวน็อตค่ะทุกคน ลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากหัวน็อตเป็นเพชรหมดเลยค่ะ เพชรทุกอันเลยนะคะ แต่ว่าทรงคาเทียเหมือนเดิมค่ะ รอบๆกรอบเพชรก็จะเงาเงาเหมือนกับหัวน็อตค่ะทุกคนนะทำไมงานพี่เกดถ้าเป็นกำไลคาเทียหรือว่ากำไลหัวน็อตแบบนี้จะต้องขึ้นมือนะคะ ทุกคนจะไม่ใช่งานหล่อนะคะ เพราะว่าเวลางานหล่อนั้นไอ้ตรงหัวน็อตจะไม่คมงาม จะไม่เงางามและจะไม่คมกริบค่ะทุกคนเลยเราเราก็เลยต้องใช้เครื่องกลึงทีละจุดทีละจุดนะคะ ต้องไปเข้าเครื่องกลึงอีกทีค่ะ งานถึงจะออกมาสวยเงางามแล้วก็คมกริบค่ะทุกคนนะ งานก็ค่อนข้างจะละเอียดนะคะสำหรับงานโรงงานของพี่เกดไม่ใช้งานหล่อที่เป็นงานโหลๆหล่อออกมาหลายๆชิ้นไม่เอานะคะ อย่างนั้นลูกค้าไม่ต้องการค่ะ งานของเราเป็นงานคุณภาพค่ะ จะต้องใช้ทำทีละชิ้นทีละเครื่องมือทีละชิ้นเท่านั้นนะคะ ทุกคนงานถึงจะออกมาดีค่ะ นี่ค่ะเป็นกำไลเพชรทั้งวงนะคะ วงนี้นะคะ เป็นเพชรเม็ดละยี่สิบตังค์ค่ะ ใช้ทั้งหมดอยู่ที่สิบเม็ดค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่สองกรัมค่ะกำไลวงนี้น้ำหนักอยู่ที่สามสิบสามกรัมนะคะนี่ค่ะ เมื่อกลึงออกมาแล้วเมื่อเข้าลงกลึงออกมาแล้วก็จะมีความเงางามระหว่างกรอบเพชรแบบนี้ค่ะ สวยงามเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเมื่อผ่านการขัดเงาเสร็จแล้ว สีของ white gold จะเป็นสีขาวอมเหลืองนะคะ ทุกคนแล้วเมื่อผ่านการขัดเงาเสร็จแล้วก็จะไปชุบเคมีโรเดียมอีกทีนึงค่ะ ก็จะเป็นสีเงางามแบบแบบนี้นี่เลยค่ะ เมื่อผ่านการขัดเงา แล้วก็ชุบเคลือบน้ำยาเคมีโรเดียมเสร็จแล้ว งานก็จะออกมาเงางามสวยแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะกรอบกระเป๋าครอบนอกกระเป๋าก็จะสวยงามคมกริบเงางามเป็นแบบนี้เลยค่ะ งานก็จะเนียนสวยเงางามลักษณะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพชรกำไลวงนี้อยู่ที่สองกะรัตนะคะ เม็ดละยี่สิบตังค์สิบเม็ดค่ะทุกคนสวยงามเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่สามสิบสามกรัมนะคะสำหรับกำไลวงนี้นะคะ ออกมาสวยงามเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่งมอบคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสวยงามเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจช่องทางติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ